ดูฟุตซอลสด ไทยพบสาธารณรัฐเช็กดู AIS PLAY สดถ่ายทอดสดฟุตซอลนัดชิงชนะเลิศ ดูฟุตซอลสด ไทยพบสาธารณรัฐเช็กดู AIS PLAY สดถ่ายทอดสดฟุตซอลนัดชิงชนะเลิศ ดูฟุตซอลสด ในที่สุดก็ได้คู่ชิงเรียบร้อยสำหรับการแข่งขันฟุตซอลคอนติเนนตัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ 2023 หลังจากที่รอบรองชนะเลิศ โต๊ะเล็กช้างศึก ฟุตซอลไทยอันดับ 25 โลก เอาชนะอัฟกานิสถานอันดับ 62 ของโลก ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ดูฟุตซอลสด ในขณะที่ผลรอบรองชนะเลิศอีกคู่นั่นก็คือ สาธารณรัฐเช็กชนะเมียนมา 5-1 ทำให้ สาธารณรัฐเช็กได้เข้าไปชิงแชมป์กับทีมชาติไทย ส่วนผลคู่อื่นเกมจัดอันดับ 5-6 หมู่เกาะโซโลมอนแพ้ โมซัมบิก 0-8 โมซัมบิกจบที่ 5 ส่วนหมู่เกาะโซโลมอนจบอันดับ 6 ดูฟุตซอลสด นัดชิงครั้งนี้ถือว่าเป็นศึกสี่พี่น้องดวลแชมป์ก็ว่าได้เมื่อดาวิดรอส เบอร์ 11 และปาเวลดรอส เบอร์ 2 พี่น้องคู่แฝดดาวยิงตัวเก่งทีมชาติสาธารณรัฐเช็ก ดีกรี Man of the Match ทั้งสองคนในรายการนี้ต้องโคจรมาบู๊แข่งกับทีมชาติไทยที่มีสองพี่น้องตระกูล กิตติภานุวงศ์ ปานัทและน้องชายพิชยุทธ ดาวรุ่งดวงใหม่ที่ประสานงานเข้าขากันได้ดีช่วยยิงประตูให้กับทีมไทยในรอบที่ผ่านมา ดูฟุตซอลสด โปรแกรมวันสุดท้ายวันอาทิตย์ที่วันที่ 13 สิงหาคม 66 คู่ชิงที่ 3 เมียนมาพบอัฟกานิสถานเวลา 16:30 น.และคู่ชิงชนะเลิศสาธารณรัฐเช็กอันดับ 21 ของโลก พบฟุตซอลไทยอันดับ 25 ของโลกเวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสด AIS Play ทั้งสองคู่ และเปิดให้เข้าชมฟรีที่บางกอกอารีนาดูฟุตซอลสดสำหรับการแข่งขันคอนติเนนตัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2023 ที่สนามบางกอกอารีนา มีการเปิดให้เข้าชมฟรีพร้อมถ่ายทอดสดผ่านทาง AIS Play ครบทุกคู่สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูฟุตซอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า เมียนมาพบอัฟกานิสถาน คลิก เมียนมาพบอัฟกานิสถาน คลิก ไทยพบสาธารณรัฐเช็ก คลิก ไทยพบสาธารณรัฐเช็ก คลิก วิธีดาวน์โหลดแอป AIS Play ดาวน์โหลดทาง App Store คลิก ดาวน์โหลดทาง Google Play คลิก ภาพจากฟุตซอลไทยแลนด์ฟุตซอลไทยแลนด์